สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับ คลิปนี้จะมาสอนติดตั้งนะครับเกจ CAG GENESIS นะครับนี่นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกนะครับ ซี เอ จี นะครับอ่ะจะสอนติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ วิธีการก็คือประกอบขาแบบนี้ก่อนนะครับไขน็อตตรงนี้นะครับสองตัวนะครับ นี่ครับเป็นวงแหวนรัดขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดกาวนะครับ ผม อย่างนี้อ่ะโอเคทำอย่างนี้นะทำให้ได้อย่างนี้นะครับ ประกอบขาแบบนี้ มาลองติดตั้งกันนะครับ ผมวิธีการนะครับ อันดับแรกก็คือเสียบสายก่อน ข้างหลังจะมีสามช่องนะครับ ก็คือขาวสองและแดงหนึ่งเราเสียบเสียบช่องสีขาวนะครับ ผม สีแดงเป็นช่องไฟ shift light นะครับ ไม่ต้องเสียบนะครับ ผมจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผม shift light นี่เป็น shift light เราเสียบช่องไหนก็ได้นะครับสองช่องนี้นะครับ สีขาวอ่ะ โอเคอ่ะเสียบสายละ ต่อมาเราหาเหลี่ยมที่เราจะติดตั้งก่อนเลยครับ อันดับแรก ติดตั้งก่อนเลยอ่าผมจะใส่มุมขวาแบบนี้นะครับ ก็ล็อกกาวครับผม เรียผมจะว่าไงครับ โอเค กาวเรียบร้อยนะครับ แปะเลยหาเหลี่ยมนะครับ ผมจะไว้รถผมจะไว้มุมขวาแบบนี้ผมจะลองนะครับ มุมขวานี้นะครับรถผม ตรงนี้ตรงนี้ที่ว่า แปะเลยโอเค นี่นะครับ แปะเลย อ้าวแปะกาวแล้ว แปะกาวแล้วนะครับ ต่อมาแปะกาวแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือต่อมาเรื่องเก็บสายนะครับ สายจะมีเส้นหนึ่งอย่างนี้ นะครับ ที่เราเสียบตะกี้นะครับ เส้นหนึ่งอย่างนี้ อ่ะเราจะเอาสายลงมาข้างล่างนะครับ ไปหาปลั๊ก โอ บี ดี นะครับ วิธีการก็คือการลงมีหลายแบบนะครับ คือจะลงแบบตรงลูกยางเลยก็ได้ ไม่ดูนะครับ ลงแบบไม่ต้องรื้อ อย่างนี้เรียกว่าลงแบบไม่ต้องรื้อ ก็คือลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ลงแบบไม่ต้องรื้อนะครับ ลงตรงลูกยางได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ยัดยัดไปอย่างนี้ แบบนี้ คือลงตรงลูกยางได้เลย กับแบบที่สองรื้อเสา A ตรงนี้เรียกเสา A นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูนะครับ วิธีการนะครับ ก็ เสา A ก็คือดึงได้เลย นี่ ดึงได้เลยอย่างนี้เลย บางรุ่นก็จะมีน็อตนะครับ บางรุ่นก็จะมีน็อตตรงมือจับใช่ไหมก็ไขน็อตก่อนนะครับ ผม อ่ะนี่ดึงได้เลย ต่อมาดึงเสร็จแล้วก็ลงข้างหลัง นะครับ ลงข้างหลังแล้วอ้อมมา นี่นะครับทำให้ดูนะ อันนี้ทำมือเดียวด้วยนะครับ ลงข้างหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้ ตึ๊ด นี่จะอยู่รูปแบบนี้นะครับ ตึ๊ด นี่นะ อย่างนี้นะ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ ปิดเสา A นะครับ เสา A เดี๋ยวลองปิดดู โอเค นี่นะครับ ทางไปก็ตรงนี้เป็นฟุกนะครับ กดได้เลยเสา A นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเก็บลูกยาง เก็บลูกยางล้อๆมา เก็บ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  นี่จะเป็นอย่างนี้ สายก็อย่างนี้นะ ซ่อนไว้ตรงข้างหลังนะครับ ลงข้างหลังเรามาข้างหน้าอย่างนี้ อ่ะ โอเค นี่นะครับแล้วก็เลาะเลาะมานะครับผม เก็บลูกยางนี้นะครับ นี่อ่ะโอเคอันดับแรกเราก็ต้องหาปลั๊ก โอ บี ดี รถเราก่อนนะครับ ปลั๊ก โอ บี ดี รถเราก็คือ อยู่ช่วงไหนอันนี้คันนี้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมหยิบกุญแจสตาร์ทรถก่อนนะครับ เร็วสุดๆอ่ะนี่ สายมันลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมแล้วก็หาปลั๊ก โอ บี ดี รถเราบางรุ่นก็อยู่ตรงนี้ บางรุ่นก็ตรงกลางบางรุ่นก็หลังเก๊ะก็มีนะบางรุ่นก็อยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นนะครับอ่ะส่วนคันนี้เป็น Honda City อยู่ตรงนี้ นี่ปลั๊กอย่างนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็กล่องมานี่กล่อง กล่องต้องมีกล่องตรงนี้นะครับใน ใครจะใส่ต้องมีกล่องตรงนี้ด้วยนะอ่ะกล่องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะครับเสียบช่องสีขาว สีขาวนะครับผม หลังเกจก็สีขาวนะครับตรงกล่องก็สีขาวเหมือนกันช่องไหนก็ได้นะครับเสียบแล้ว โอเค ก็สตาร์ทรถเลย ชัดๆนะครับให้ดูชัดๆวิธีการติดตั้งนะครับ แล้วก็ก้มไปเสียบปลั๊กนะครับผม นี่ไง นี่นะครับผมจะเสียบปลั๊ก เสียบเลย เสียบปลั๊กตอนสตาร์ทนะครับต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ เกจก็จะ run ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ใช้งานได้แล้วนี่คือใช้งานได้แล้ว ต่อมาก็เก็บสายข้างล่างนะครับเก็บสายก็คือมัด cable tie ล้อๆไป cable tie อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่า cable tie นะครับนี่ หรือว่าบางคนเล่นหนวดกุ้งนะหาแล้วแต่จะเรียก ก็เก็บสายตามชุดสายไฟเดิมนะครับล้อๆไปนะครับแล้วก็ มัดแอบไว้กับชุดข้างๆนะครับผม ก็คือเสร็จแล้วนะครับนี่แค่แค่เก็บสายขึ้นไปมัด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 แล้วก็แอบไว้กับกล่องนี้ก็ได้ครับ อ่ะ ไว้ตรงนี้ก็ได้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่คือวิธีการติดตั้งของเกจ CAG GENESIS นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวมาดู การรีวิวต่อไปนะครับในคลิปต่อไปนะครับลองมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับ